เด็กชายนมเปรี้ยวนะครับ หลายคนก็ถามหานะฮะนมเปรี้ยวเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะนมเปรี้ยวอยู่นี่แล้วครับทำหน้าหล่อๆหน่อยลูกหันหน้ามาหันหน้ามา ช่วยพี่เสือทำมาหากินหน่อยแล้ว มาทางนี้สิลูกโอ้ย หันหน้ามาหันหน้ามาทำหน้าหล่อๆก่อน ให้ FC ดู FC เป็นห่วงเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาทางนี้ก่อนโอ้ย หันหน้ามาหันหน้ามาลูก หันหน้ามาครับ หันหน้ามาดู FC ก่อน ห้วยเจ้านี่ก็ได้ โอ้ย อะไรจะไปไหน จะไป <laughs> โอ้ยหันหน้ามาหันหน้ามาอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน สวัสดีครับผมชื่อนมเปรี้ยวครับ ผมค่อนข้างดื้อนะครับ ผมไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ฝนก็ตกนะยังอยากจะมาเดินเล่นนะฮะหลายคนที่ เป็นห่วงเป็นใยนะครับในชะตาชีวิตนะฮะของคุณชายตกอับนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็พี่หนูนานะครับ รับเลี้ยงนะฮะแล้วก็พวกเรานะฮะจะช่วยๆกันนะครับ กลางคืนก็ไปนอนกับเฟื่องบุญชูชาแนลนะฮะ <laughs> กลางคืนไปนอนกับพี่เฟื่องนะช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ สงสารมันนะช่วยกันดูแลนะช่วยกันเลี้ยงไปนะครับ ไปไหนดีไปไหนดีฮะ ที่เวลาพาไปไหนก็แล้วแต่นะฮะเราต้องมีไม้อันหนึ่งอยู่ใกล้ๆนะ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ ไว้ไล่นิกกี้นะ นิกกี้ชอบมาแกล้งน้องมาดุน้องนะครับน้องก็จะกลัวนะครับถ้ามีไม้เนี่ยนิกกี้ก็จะไม่กล้ามาใกล้นะครับ พานมเปรี้ยวมาดูทะเลหมอกนะครับทุกคนนะเช้าวันนี้ทะเลหมอก สวยงามมากนะฮะเห็นไหมครับ มองตรงไหนก็สวยงามนะที่บ้านกกอกของเรานะครับ ใช่ไหมนมเปรี้ยวมาอยู่นี่ดีแล้ว ถูกไหมครับ ลืมชีวิตเป็นคุณชายนะฮะอยู่ใน บ้านหรูนอนตากแอร์ได้แล้วนะต่อไปเจ้าก็จะเป็นวิถีแบบนี้แหละ เจ้าเกิดที่นี่นะเจ้าก็มีชีวิตแบบนี้ต่อไปนะโอเคไหม ทำตัวให้คุ้นชิน ปรับชีวิตของเจ้าใหม่ซะ แล้วเจ้าก็จะอยู่ดีมีสุขแน่นอน มันอาจจะไม่สบายมาก แต่มันคือธรรมชาติที่ดี จะไปทางไหนครับจะไปทางไหนครับ ตอนนี้นาข้าวก็ค่อนข้างแล้งนะฮะ ฝนเพิ่งจะตกได้ 2-3 วันนี้เองนะครับแล้วก็ไม่ได้ตกหนักมากนะฮะ ขาดช่วงมาร่วม1 อาทิตย์กว่าแล้วนะฮะที่ฝนขาดช่วงนะเห็นไหมครับ ในนาข้าวจะไม่มีน้ำนะฮะ น้ำในคลองห้วยบุ่งเนี่ยคงเยอะอยู่นะครับ แม้นะฮะแม้เจ้าของนาที่อยู่ตรงนี้เขาจะสูบน้ำนะเห็นไหมฮะยังมีท่อน้ำอยู่เนาะ เขาจะสูบน้ำไปใส่นาของเขาอะเยอะมากแล้วเนาะหลายหลายวันแล้ว แต่ว่าน้ำก็ยังไม่ขาดนะครับ เพราะว่า น้ำตรงห้วยบุ่งนั้นไหลมาจาก นู่นนะภูกระโลนนะฮะทุกคนนะที่เห็นอยู่นะฮะ ขวามือคือภูกระโลนนะฮะแล้วก็ซ้ายมือคือ ที่บังอยู่ตรงเนี้ยที่ต้นไม้บังคือ ภูหลวงนะฮะไม่ใช่ภูหลวงเรียกภูอะไรนะ ภูเหล็กไฟนะฮะเป็นปลาย ตรงนี้เป็นปลายนะภูเหล็กไฟแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหัวของภูกระโลนนะครับ น้ำจากสองภูนะฮะก็ไหลรวมกันมานะครับ ไหลรวมกันมา ลงมาที่ห้วยบุ่งนะฮะ รถอะไรขับเร็วจัง รถปิกอัพนะ น้ำในห้วยบุ่งก็เลยมีเยอะนะครับผม มองจากห้วยบุ่งตรงนี้ก็จะเห็นองค์ปู่จากด้านข้างนะฮะปกติเราเคยเห็นองค์ปู่จากด้านหน้าใช่ไหมครับ จากด้านหน้า จากตรงโดมแม่โสระพีที่ถ่ายย้อนมอง ย้อนกลับไปนะแต่วันนี้เราก็มาเห็นองค์ปู่นะฮะจากด้านข้างนะฮะตรงคลองห้วยบุ่งนะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะ สง่างามเสมอนะองค์ปู่จะมองมุมไหนก็สง่างามนะครับ ว่ายังไงเหนื่อยหรือยังปะกลับบ้านกันเถอะปะลูกปะ ปะกลับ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  กลับปะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพี่เสือเหนื่อยแล้วครับ มามามากลับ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 พี่เสือเหนื่อยพี่เสือเหนื่อย แหมอย่ากัดเชือกเดี๋ยวตีเลย อย่ากัดเชือกอย่ากัดเชือก ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เราต้องเดินอ้อมนะฮะกลับไปทางนี้นะฮะ เพราะว่าทางโน้นนั้นนะเขาเป็นเขตพื้นที่เนาะ ที่เขาล้อมรั้วเอาไว้นะฮะไม่อนุญาตให้เราเข้าไปตรงนั้นนะฮะ นี่นะวิวสวยงามมากนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมดู คลิปให้จบนะฮะฝากดูโฆษณานะฮะ bye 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 น้องเปรี้ยว bye bye คนดูก่อนลูก bye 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 ครับ โอ้ยดูเรื่องมากนะฮะ